สวัสดีครับแม่ตุ๋ยครับ
ค่ะ หวัดดีค่ะ
วันนี้หมารวยกับพากันมาตามความฝันลูกชายแม่ตุ๋ยเนาะ
ค่ะ
ลูกชายแม่ตุ๋ยเนี่ยคนฝันแม่นได้พี่ เอฟ ซี ก็ถามหาหลายเที่ยอยู่
ค่ะ
เพิ่นก็โดนๆตั้งฝัน
ค่ะ
แต่ฝันก็บ่อยากบอก <laughs> เป็นยังล่ะแม่ตุ๋ย
ฝันเพิ่นบ่ค่อยอยากเว้าแหม
เอิ้นเขาเขาก็เสียกายเนาะ
ค่ะ มีแต่ได้อั่นสอเอา
อืม เดี๋ยวสอเอาเดี๋ยวคุ้มเอาบ่
มื้อเช้าเพิ่นบ่ได้ถามยากดอก ลุกขึ้นมามื้อเช้า
เออ โอ้มื้อเช้าบ่ได้ถามหยังเล่นบ่
บ่ได้ถามยากมื้อเช้า
อืมมาฮอดเว้าสู่ฟังเลย
ลุกขึ้นเพิ่นเว้าให้ฟังเลย
โอ้ก็ถือว่าเอาโชคดีของเฮาแล้วเนาะ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่างวดนั้นเพิ่นบอกหยังก็ที่ว่า
ฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้ยี่สิบห้าล้านว่าน่ะ เป็นเงินเป็นสีทองเพิ่นว่า
สีทองเนาะ
บักหลายเพิ่นว่า
อืมงวดออกสองหาแล้วออกสองหาอีกเนาะ
งวดที่ออก อั่น สองห้าศูนย์ศูนย์นั่นเด้
เออทั้งสี่ตัวซ้ำงวดนั้น
เข้าสี่ตัว
อืมงวดนี้ก็ก็ตามไม่เนาะสำหรับความฝันเพิ่นคือได้ยินข่าวว่าอันเลขใหญ่มันก็มีโชคอยู่
ค่ะ เลข อั่น เพิ่นถูกลอตเตอรี่สามตัวท้ายสามตัว
รัฐบาลไทย เออ สามตัวท้ายเลยติอืมคือดวงดีแท้เนาะ
เพิ่นถูกงวดว่างหั้น
อืมเพิ่นก็ฝันเองคือกันว่าแม่นบ่
เพิ่นฝันเพิ่นเลยซื้อ
โอ้ยบ่บอกเลยเนาะ
เพิ่นถูกท้ายลอตเตอรี่สามตัว
ปาดเด้อ
เพิ่นว่าข้างหน้าอีกก็ผิด ท้าย ท้าย เอ้อ เลขหน้าสามตัวแล้วก็ผิดตัวหนึ่งเพิ่นว่า
อืมว่าซั่นมีสิทธิ์
เหยียบ เหยียบมันได้ อั่น
รางวัลที่หนึ่งตัวเนี่ย
ใบเดียว ภายในใบเดียวน่ะสองอย่างเพิ่น
อืม อ๋อหมายถึงว่าข้างหน้าก็ถือสามตัวสามตัวข้างหน้าอีก
แม่นผิดตัวเดียวเพิ่นว่า
แหมคือมันดวงดีแต่คนมาแต่ว่าเพิ่นโชคกำลังเข้าเพิ่นเด้เนาะ
ค่ะ
เอาเราก็ลองตามเบิ่งพี่น้องให้เพิ่นโชคกำลังเข้าจังซี่หาเพิ่นฝันดีหาเฮาได้นำเนาะ
ค่ะ
เอาเดินไปตุ้ยเล่าสู่ฟังเด้อนะครับเพิ่นฝันจังไดเอาแม่ตุ้ยลูกชายตื่นมาเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นว่า อั่น บ่ต้องไปซื้อตัวอื่น ซื้อบ้านเลขที่ อั่น ตาโลดว่าซั้นว่า เลยว่าฝัน ฝันเกี่ยว ฝันเกี่ยวหมดคืน ฝันเกี่ยวเรือนหลังของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นว่า
อืม
ซื้อบ้านเลขที่อย่างเดียวบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเพิ่น
บ้านของตาน่ะ
แม่นเพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นบอกว่า
อืมเพิ่นเว้าได้อยู่บ่ว่าฝันแบบใด
บ่ บ่ได้ซ้อ ก็ว่าฝันเกี่ยวกับบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้บ่ได้บอกว่าไปขึ้นเทิงเรือนเพิ่นอิหยังบ่ได้ว่าบ่
บ่ ฝันแต่ว่าฝันเกี่ยวพาอยู่ในหั้นล่ะ
อืมเพิ่นเป็นคนเว้าน้อยเนาะ
ในบ้านเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นบ่ค่อย
เป็นคนเว้าบ่หลายเด้ลูกชายพอลี่นี่
ก็ว่าซื้อเอาโลดอยู่ในบ้านเลขที่อย่างเดียว ซื้อบ้านเลขที่อย่างเดียว
อืม
เพิ่นก็บอกว่าส่ำนี้ล่ะ
โอ้ส่ำนี้เลยเนาะนี่ล่ะปัญหามันที่บ่ค่อยได้เพราะว่าเพิ่นเว้าน้อย
บ่ได้ซ้อ ก็ว่าฝัน
อืมบ่สอยลีก็บ่อยากเว้าเด้
เกี่ยวกับบ้านเลขที่
แต่ว่าฝันแม่นแต่นายเนาะ
เพิ่นก็ฝันดีอยู่เดะเราบ่
อืม เพิ่นกำลังดวงขึ้นเนาะอืมบ้านเลขที่เท่าใดล่ะบ้านที่
ฝันดี บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองหก
แหมงวดว่าหันสองหกเต็มๆเนาะ
บ้านเลขที่ที่เพิ่นฝันพ้อ
ผมก็ต้องเหลือตัวอื่นตัวว่าซั่นหรือสิออกสองหกซ้ำอีกก็ได้
หนึ่งสองหก เพิ่นก็ว่าวนซื้ออยู่ในบ้านเลขที่บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นดอก เพิ่นบอกส่ำนี้ล่ะ
ว่าไงตัดเหรียญนะหั่น
ตัดเล่นในบ้านเลขที่อย่างเดียวเพิ่นบอก
เออผู้ใดว่าสองหกออกแล้วก็บ่ต้องซื้อ
ค่ะ
ก็ซื้อตัวมันเหลืออันวะ
ค่ะ กลับหัวก็เป็นสองเก้าก็ได้เนาะแม่นบ่
เออแม่นตัว
สองเก้ากับหนึ่งหกติสิยังเด้ บ่แน่เด้เนาะ
อืม สิบสองออกไปแล้วเนาะ
โอ้มันก็ออกแล้วมันก็ออกได้อีกเพิ่นว่า <laughs> เห็นบ่
แม่นแม่นอยู่ดอก เห็นว่า
สองห้าออกแล้วออกอีก
สองห้าออกแล้วอีกสองหกก็บ่แน่กันออกแล้วอีกก็ได้กันเนาะ
อืมก็นั่น เพิ่นก็ว่าซื้อภายในบ้านเลขที่บ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเพิ่นว่าจั่งซี้
หรือสิบสองอีกก็เป็นไปได้เด้อมื้อนี้
ค่ะ
อืม
ก็บ่มีผู้ใดรู้เนาะว่ามันจะออกตัวใดก็ได้ เพิ่นก็บอกส่ำนี้ล่ะซื้อในบ้านเลขที่โลดอย่างเดียวบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเพิ่นว่า
อืมเนาะ โดนๆเป็นเรื่องฝันเด้อพี่น้องถือว่าเป็นดวงดีของเฮาเนาะ
ค่ะ
อ้าวมี เอฟ ซี หลายคนอยู่คอมเมนต์มาอยู่ว่า รอฝันลูกชายพ่อลีกัน
มาด่วนๆอีกแล้วติค่ะ
เออมาด่วนๆเนาะนะครับผู้ใดเห็นก็ มักก็ซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นฝันว่าหลายฝันน้อยๆอืม คือว่าล่ะผู้บ่าวก็บ่อยากเว้าอยากปากบ่เด้อ
ค่ะ
ขอถ่ายแล้วไว้ถ่ายได้เพีย
คันเราถามย้านแต่เรามาเว้าเอ้ามันสิเป็นหยังล่ะนี่ <laughs>
เออโอ้ญาติเพิ่นเพิ่นอยากนำมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง
ย้านเรามาออกจั่งซี้ล่ะ
อืมก็สิเป็นหยัง แม่ก็เฮ็ดช่องอยู่เนาะก็สนับสนุนแม่ได้ไหมเนาะ
คันได้ยินฝันเนี่ยมีแต่สิเอาไปลงหั้นบ่อยากเว้าให้ฟังดอกคัน <laughs> ฮะ
เออ อ๋อเขาได้วางซั่นแต่มันแม่นเนาะจะเฮ็ดว่าไดเนาะ
บ่อยากให้นั่นอยากอายบ่อยากให้คนเบิ่งในช่องในหยังไป
มันบ่เกี่ยวกันนะแม่เป็นผู้ออกเด้อของเลยหน้าของออกเนาะ ซอยแม่ตัวแม่ก็เฮ็ดช่อง
ก็บ่ได้
YouTube ตัว
บ่ได้เอาหน้าเพิ่นมาถ่าย
แม่นเจ้าอย่าเอาลูกเขาลงเด้อบัดหลัง
แต่ว่า ลองว่า มาถ่ายลองเบิ่งเด้อคนคือสิเบิ่งดีแต่บ่บ่บ่เพิ่นว่า <laughs> เอารูปเฮ็ดปกว่านั่น
เจ้าอย่าไปเอาลูกเราลง เอารูปหน้าบ้านลูกหยังก็ว่าไปมันเราต้องไปให้เราต้องให้เฮาแม่นแล้วเจ้าลูกเราไปลงแกก็แจกก็จมนะ
ลงเที่ยเดียวลงแต่พู้นล่ะ
เอออย่าไปเอารูปเราลงเออเอาหน้าบ้านเอารูปวิวหยังเฮ็ดไป ลูกชายพ่อรีไปโลดมันต้องเขาต้องมาจมเขาต้องอยากให้เฮา
อืม ค่ะ
ให้เฮาไปเอาลูกเขาลงเขาก็อยากอายคนจังซี่นะ ยันว่าตัวว่าต้มเขาก็ขึ้นไปเนาะแนวเด็กน้อย
ผู้บ่าวเนาะ
เออมันบ่คือเฮาเด้ คือเฮานี่ก็มีแต่อยากแบ่งปันนะเขาก็อยากอาย
ค่ะ
คิดบ่คือกันเอาไปตุ้ยโชว์รถตัวเลขเข้ากัน อ่ะอืมนั่นล่ะถูกต้องแล้วมันตุ้ย เอานะครับก็เป็น เลขบ้านเนาะอืม
ค่ะ
เลขบ้านนั้น ตาเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เกี่ยวกับบ้านตาเพิ่นบ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่สามเด้อนะครับ สองหกออกแล้วสิบสองออกแล้วก็ว่าเนี่ย อาจจะออกอีกก็ได้เนาะเขาก็ตัดให้สิบสองสองหกสิบหกกับสองเก้าเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหกสาม หมู่ก็เลยมากันให้เป็นหกสามน้ำเนาะอืม
ค่ะ
เอาก็ได้ประมาณในนี้ล่ะเพิ่นว่าเนาะ พี่น้องมักตัวใดก็เรียกเอาแต่ว่าเลขเก้าออกได้ก็ซื้อสิบสองสองหกก็ได้แต่ว่าบ่มักสิบสองกับสองหกมันออกไปแล้วก็ซื้อสิบหก
ค่ะ ค่ะ
กับสองเก้ากับหกสามเท่านี้เนาะไม่ตีเนาะ
ค่ะ
หรือซื้อใน ในเลขบ้านก็ได้เนาะอืมตามนี้เด้อนะครับฝันดีแล้วเด้อลูกไส้พอลี่คนฝันแม่นเนาะนะครับ
ค่ะ
ให้โชคให้มันกันสุขสุขคน เออฝันดีฝันดีเนาะ
ค่ะ
ใกล้กับห้องนี้ดีมันยังอยากต้มบ้อง อืมนะครับ ห้องดีแค่ใกล้ก็ได้ ไปตุ้ยว่าฝันได้บ่
บ่
คือว่าบ่หันกับฝันอยู่
งวดว่างหันฝันอยู่
ฝันหน่อยๆแล้วบ่ลงอยู่
ฝันเกี่ยวกับหม้องบ้านเลขที่หม้องนี้แหละหม้องเดียวกันนี่
แม่ตุ้ยก็ฝันอยู่
ค่ะงวดที่ผ่านมาว่างหันที่ว่ามันออกสองหก
อืม
ฝันเห็นน้องสาวน้องสาวก็อยู่บ้านหลังบ้านเลขที่หนึ่งสองหกนี่แหละงวดที่ผ่านมาฝันคือกันกับลูกชาย
คือกัน เออ
มันได้ออกอีหลีอยู่งวดนี้
เจ้าก็เว้าลงสู่พี่น้องฟังแหน่เนาะ
ก็ ก็ไป คิดมักอายุน้องสาวพุ่นฝันเห็นน้องสาว
โอ้ บ่คือเว้าลงสู่พี่สู่น้องฟังนำแหน่
มันเลยไปบอกมันเลยไปออกบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่เขาฝัน
เขาก็ฝันแม่นอยู่ก็เอามาลงให้ เอฟ ซี นำแหน่แม่ล่ะ
ก็ย้านมันบ่อันนั้นเนาะ
โอ้ยคิดจังซั่นเลยเด้อนี่
ฝัน
บัดไปหาเพื่อนว่าคือบ่อยากเขาเจ้าบ่ออก
มันได้ออก อันฝันก็สิบ่มีหยังหรอกกับบ้านเลขที่อย่างเดียวล่ะ
บัดเอาของญาติบ่ออกบัด เอฟ ซี ไปถามเพื่อนว่าญาติเขาบ่ออกเด้อ
เออ ก็ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่หม้องเดียวกันนี่ล่ะ
นะมาลังก็บอก เอฟ ซี โลด
ฝันเห็นน้องสาวบ้านเลขที่เขาหนึ่งสองหกคือกัน
เจ้าเป็นคนฝันแม่นอยู่แล้วเจ้าอย่าไปคิดน้อยคิดใหญ่แม่
ก็ฝันน้อยๆคือกันซ้ำนี่ล่ะงวดว่าผ่านมามันก็ไปออกบ้านเลข
อืมแม่น คือว่าแม่ก็มาหาติ
ฝันเห็นแม่นำ งวดว่างหัน
อืมนั่นแล้ว
อธิษฐานให้แม่มาบอกฝันเห็นฮอดแม่
ออกอีหลีบ่เนี่ย
ออกอีหลีทั้งบนทั้งล่าง
นั่นแล้วเจ้าบอก เอฟ ซี เด้อบัดนี้อย่า
หนึ่งสองหนึ่งหกสองหก
อย่าอักเอาเด้อบัดนี้ อย่าไปคิดว่าบ่ถูกแม่ถ้าเฮาไปเอาพื้นเฮาก็ย้านก็เจ้าบ่ถือติ
ก็อธิษฐานบอก
เออเนาะมีตีเนาะมีตีลำเลียงเนาะ
อืม
อธิษฐานบอกให้แม่มาเข้าฝันแหน่บ่
สัมภาษณ์แต่ผู้อื่น
เออบัดเอาของบ่อยากออกก็เด้อ
ย่านผู้อื่นสัมภาษณ์เจ้าของ
บ่มีเงินมีหยังว่าซั่นเลยมาฝันพ้อแม่อีหลีแหม
เออเนาะขอให้ตุ้ยก็ฝันแม่นเด้อครับเรากำลังฝันแล้ว
บ้านเลขที่กับอันนี้ล่ะ
หมอรวยก็แนะนำเราว่าให้เราขอเราเป็นคนที่บ่ค่อยขอนะมันเลยบ่ค่อยได้ แม่เก๋เนี่ยมันก็แนะนำเรื่องกับเขาดี แม่เขียวแม่ไพ่นี่หมอรวยแนะนำเบิดว่าเฮาคนมีแนวผู้ให้อยู่เฮาขอเอา เทวดาเนี่ยเพิ่นบ่ให้เด้เฮาบ่ขอเพิ่นบ่จักว่าเฮาอยากได้
ก็อธิษฐานกับฝันคือว่าอยู่ซั่นแต่ก็บ่อธิษฐาน
นั่นแล้วก็เห็นว่า แถมถือซ้ำสองของหัวเนาะหั่น
ฝันไปย้ายบ้านเลขที่มันก็หนึ่งสองหก
อ้าวบาดนี้ฝันให้ดีบอกอีซี่เด้อขอพร้อมเด้อ เออ เพราะผู้หนึงกับผู้หนึงมาให้แล้วเฮามีผู้ให้อยู่
ก็อธิษฐานว่าให้ยายมาซอยลูกหลานบ่มีเงินมีหยังก็ฝันเห็นยายอีหลีซั่น
ไม่ อืมนั่นแล้ว มันแม่นว่าเป็นแต่เสียงหมารวยเด้ หมารวยเว้ามันอยากแม่นโลดเด้อืม
อธิษฐานก็
สังเกตได้ง่ายดอกคนมีผู้มาให้นี่
ฝันเห็น
ให้เฮาเว้าแล้วมันฝันได้หรือมันมีแนวใดมันแม่นอีหลี คือไม่เก๋นี่ไว้
ฝันซุมื้อจน
แต่ว่า
จนคร้านฝัน
เอฟ ซีเพิ่นถามว่าคือฝันซุมื้อ
<laughs>
ก็มันมีเพิ่นหาแนวเพิ่นให้แหม
มันอยากฝันเนาะเฮ็ดจั่งใดได้
เกบ่ฮู้เพราะเกนอนหลับเกก็ฝันเลย
บ่ไปเก๋แล้วมี มีองค์ที่เพิ่นนับถืออยู่เพิ่นมาให้
ก็บ่รู้แหล้วเรานอนมันฝันเองเนาะ
นะครับ ถ้ามีตัวอาจจะมีแม่ที่ดูแลรักษานะห่วงลูกห่วงเต้าจังซี่เนาะ คือได้ยินว่าอั่น ผู้ใดมาก็บ่ยอมไปติยายถามเป็นตุ้ยผู้เดียวติ
ยายมื้อเพิ่นสิหมดแม่น
อืม
แต่ว่าอั่นผู้ใดก็ว่าทรมานเลาหายหายใจงาบๆแหม
อืมๆ
คนสิหมดบุญเนาะ ก็บ่ไปบ่หยังจักเที่ย เอาไปซะมาห่วงหยังว่าซั่นว่า บัดนี้ช่วงนั้นอยู่ขอนแก่นพี่สาวเลยไปรับ ว่ายายบ่หมดจักเที่ยงาบๆอยู่แต่หมดมื้อเอาโลดว่าซั่น
อืมก็เลยเดี๋ยวฝากมา
พอแต่มาเพิ่นว่าไปไหว้แม่ซะว่าซั่นนั่นยายว่า ไปไหว้แม่ว่าซั่น ไหว้ลงสองสามบาทก็ว่าบ่มาห่วงมาใยดอกแม่ อันข่อยมาแล้วไปซะไปสำบายบ่ต้องห่วงตัวต้องหยังว่าซั่นบับโลดแหม
อืมไปเลย
ไปบับเลยเออ
อืมเห็นบ่
ซุมอยู่หั้นจนงงคือกัน
นี่แหละคือเพิ่นห่วงเพิ่นท่าคว้างไง
เอ้า อืมเป็นตาเงิดเนาะว่าซั่นเขาเจ้าว่าท่าคักท่าแน่ว่าซั่น
นั่นนั่นแล้ว จังซั่นแล้วเจ้าคือกันแหละเจ้าเพิ่นก็ดูแลเจ้าว่าเพิ่นห่วงเจ้า
พอแต่เว้าจั่งซั้นก็ใจขาดปัดโลดแหมซุมอยู่หั้นจนงึดนะ
เจ้าขอเพิ่นเจ้าสิได้ตลอดอืมเพราะว่าเจ้าแม่เจ้าดูแลเจ้าอยู่
แต่ว่าเขาเจ้าว่าป๊าดคือท่าคักท่าแน่ พอแต่อั่นบอกว่าไปซะบ่ต้องมาห่วงมาใย
ส่วนใหญ่เขาเจ้าสิว่าจังซี่นะ
เลยไหว้เพิ่น เพิ่นก็ใจขาดบับโลดแหมกะทันหันตอนนั้นน่ะ
อืม
ปั๊บไปเลยมิดอิมๆซุมอยู่หั้นว่าอื้อเป็นตาเงิดเนาะอันว่าบ่เชื่อก็เชื่ออยู่
หายใจทั้งปากทานเนาะ
เออ
พอคนที่ถามมาเราก็ไป
อืมไปแบบ
แม่นแม่นแม่น
เห็นเข้าใจ
ขาดปัดแม่นบ่เนาะ
นั่นล่ะนั่นล่ะเจ้าก็
เป็นตาเงิดอยู่เดะ
เจ้าขอแล้วเราเราดูแลเจ้าอยู่เพิ่นยังห่วงเจ้าอยู่
แต่ว่าขอยามใดสิฝันเห็นยายดู๋ดู๋
นั่นล่ะเจ้าต้องขอเพิ่นเพิ่นแนะนำเลยเจ้าขอยายเจ้าสิได้โชคประจำ
บ่มีเงิน
อือ
เอาตามนั้นเนาะ
อธิษฐานขอเพิ่นค่ะ
ก็ขอเราเลย
แม่นเพิ่นดูแลแล้วเนาะ
อ่าขอเรา
ค่ะสวัสดีค่ะ